เย็นนี้ลองรถแล้ว นะครับ บอกแล้วไม่สบายก็หยุดผมไม่ได้แน่นอนเดี๋ยวพาไปดูกันเลยเจ้าโหสามร้อยนะ เอา ดูกันเลย กำลังลองรถออกมานะ ออกมาเลยมาเลย สามวันขี่ได้จริงแน่นอน จากล็อกกี้ร้อยเก้าห้านะเปลี่ยนหัวเครื่องเกียร์เป็นสามร้อยเครื่องเป็นโหยเคเกียร์เป็น แซด เอฟ นะ ออกไปเลย ออกไปเลยออกไปเลย นี่สามวันเสร็จ กระบะดำเดี๋ยวยกไว้อย่างนี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวช่างดำเขาจะมาทำระบบ ลากลูกนะ ใส่หัวลำโพงท้ายแล้วก็ใส่ถังน้ำมันใส่ ถังน้ำมันไฮดรอลิกแล้วก็ ใส่สามทางดำนะสามทางสามทางดำลูก นะครับ นี่จบเรียบร้อย ดูกันจะจ่าเลย นี่นะ เสร็จสิ้นภารกิจหนึ่งคันนะ ก็ยังเหลืออีกหนึ่งคันนะครับยังเหลืออีกหนึ่งคัน
ดับเครื่องน้ำแกมาด้วยนะ
เดี๋ยวพาไปดูไอ้ที่เขาซื้อมานะว่าที่เขาลากลูกนะเขาจะลากลูก ก็นี่นะเดี๋ยวช่างดำมา ก็เป็นงานช่างดำนี่ก็มีถังไฮดรอลิก แล้วก็มีชุดหัวลำโพงด้านหลังนะ ก็เดี๋ยวเป็นช่างดำมา นี่อุปกรณ์ทุกอย่างก็อยู่นี่หมดแล้ว นี่นะ ของช่างดำเดี๋ยวเขามาจัดการเอง ก็เสร็จเรียบร้อยสามวันเองนะครับคันนี้ คันนี้ก็เดินระบบลมใหม่หมดนะ เครื่องเป็น หก เอช เค นะ เครื่องช่วงล่างช่วงล่างอ่าคานหน้าเปลี่ยนใหม่หมดนะคานหน้าแหนบหน้าเครื่องเกียร์ <coughs> เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวมีทำต่อคันนี้คันหนึ่ง นี่มารอแล้ว คันนี้นะ อันนี้มารอเรียบร้อย นี่คันนี้ใส่เป็นซีรีส์เจ็ดร้อยเดี๋ยวรอชมเลย เป็นฮีโน่สิงห์ไฮเทค เดี๋ยวใส่เป็นซีรีส์เจ็ดร้อยหัวมาวันพรุ่งนี้นะหัวเจ็ดร้อยนะผมสั่งให้เรียบร้อยนะ ลูกค้าบอกให้ผมหาให้เลย ก็จัดการให้ไม่ต้องไปดูนะผมดูให้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้เป็นจะใส่เป็นซีรีส์เจ็ดร้อยเป็นเครื่องเป็น เอ โอ เก้า ซี สามสี่สี่นะ ก็เดี๋ยวรอชมเพราะว่ารถวิ่งหลังถนนอย่างเดียวไม่ได้ลงบ่ออะไรก็เอาแค่นี้ก็พอแล้วนะครับ ผมจัดการให้เรียบร้อยก็เดี๋ยวทำต่อให้แกอีกคันหนึ่งนะเดี๋ยวรอชมที่สระแก้วหน้าอำเภอเมืองนะครับ อำเภอเมืองอ่ะตำบลท่าเกษมนะ นี่เดี๋ยวจะเอาคันนี้เข้าช่องแล้วเชือดต่อ เดี๋ยวรอชมนะคันนี้จะใช้เวลากี่วันนะ เจ้า สอง เค คันนี้ สอง เค นะเป็น สอง เค ใส่เป็นซีรีส์เจ็ดร้อย หัวเครื่องเกียร์ขายไปหมดแล้วนะไม่ต้องโทรมาถามนะคันนี้หัวเครื่องเกียร์ขายเรียบร้อย เดี๋ยวรอเข้าช่อง ส่วนคันนี้จบแล้วรอช่างดำ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาเก็บงานนิดหน่อย เก็บงานเก็บงานสายพวกเอ่อยึดสายพวกอะไรพวกนี้นะ ก็เกียร์เป็น แซด เอฟ เดี๋ยวต้องย้ายปั๊มดำนะ โน่นจากฝั่งโน้นมาอยู่ฝั่งนี้นะเพราะว่าไอตัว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 ยิงดำอยู่ตรงนี้ ไอตัวเพาปั่นอยู่ฝั่งนี้นะ นั่นนะครับ ก็งานอย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไร นะเดี๋ยวนี้ช่างดำเขาจัดการเองไม่เกี่ยวกับผม ออกมาสวยลงตัวนะเครื่องโหยเค ตัวนี้ สวยลงตัวเลย จบสวยนะช่างบอยจัดการให้นะครับก็บริการรับทำนอกพื้นที่นะไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไรก็ลองโทรมาสอบถามได้นะครับ เบอร์โทรศูนย์ เก้า สาม สาม หก สาม เจ็ด หก หนึ่ง สามนะครับภาคอีสานผมไปให้ทั่วนะดันให้สุดจะอยู่แถวไหนผมก็ดันให้สุดภาคอีสานภาคใต้ลองโทรมานะครับเปิดรับแล้วนะเป็นบางจังหวัดนะครับภาคใต้นะฮะแล้วภาคเหนือก็ลองโทรมาดูนะครับก็เป็นบางจังหวัดอีกเหมือนกันนะครับ ฮะ ก็อย่าลืมนะครับก็นึกถึง อยากจะเปลี่ยนหัวเครื่องเกียร์แบบนี้นะงานไวงานเร็วแบบนี้ต้องช่างบอยปทุมธานีหนึ่งเดียวในรู้จักแน่นอนนะชื่อนี้ไม่มีใครไม่รู้จักนะครับฝากผลงานช่างบอยปทุมธานีไว้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนเจอใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม